ว้าว Gboard หรือ Google Keyboard สามารถแปลภาษาได้ในขณะใช้งานแป้นพิมพ์ของ Google กันแล้วนะครับ ต้องบอกว่าเป็นแรงบันดาลใจนะครับ มาจากสื่อของคุณจันทวรจากช่องเพื่อนไอทีนะครับ บอกว่าความสามารถของ ซัมซุงนะครับ มีความสามารถ AI ที่เราสามารถใช้งานนะครับ ก็คืออย่างเช่น เราจะอยู่ในช่องแก้ไขช่องพิมพ์อะไรก็ตาม Samsung Keyboard ของทาง Samsung เนี่ยสามารถที่จะ แปลภาษาได้อัตโนมัติเลย อย่างเช่น เรามีเพื่อนเป็นคนต่างชาติคนญี่ปุ่น คนจีน คนอังกฤษเอาคนอังกฤษแล้วกันนะครับ อย่างเช่น ถ้าเป็นคนอังกฤษเนี่ย คำง่ายๆ อย่างภาษาไทยฉันคิดถึงคุณ ผมก็อาจจะพิมพ์เองก็ได้ I miss you อย่างเงี้ย ผมก็พิมพ์เองได้ แต่ถ้ายากๆขึ้นมาปุ๊บ ตอนนี้กำลังเรียนปริญญาเอกอยู่ที่เมืองไหนใน อเมริกาครับ และปี2เนี่ยมีกี่หน่วยกิต อันเนี้ยเริ่มแล้ว เริ่มที่จะ งงแล้วว่าต้องพิมพ์คำภาษาอังกฤษอะไร แต่ คุณจันทวรสาธิตนะครับในสื่อการเรียนการรู้การเรียนการสอน ความสามารถของ AI ของ Samsung เนี่ยตอนที่ 3 ไปแล้วว่ามีความสามารถนี้นะครับผมก็เอ๊ะแล้วของเราเนี่ยไม่ใช่ Samsung เราเป็นยี่ห้ออื่น แล้ว ผมยังเป็น Android 12 ความสามารถ AI ยังไม่มีเนี่ย แล้วไม่ได้ใช้ Samsung Keyboard ด้วย ผมใช้ Google Keyboard หรือ Gboard เนี่ยทำได้ไหม ก็ไปหาความรู้มาว่าทำได้ครับ ทำได้ แล้วตอนนี้ของผมเป็น Android เวอร์ชัน12 นะครับ ดังนั้นถ้าใคร เพื่อนๆท่านใด โดยเฉพาะเพื่อนๆคนตาบอดที่ใช้งาน TalkBack อยู่นะครับ ใช้งานแป้นพิมพ์ของ Google หรือ Gboard อยู่ แล้วมีเพื่อนเป็นคนต่างชาติมาตามคลิปนี้กันครับ ขอบคุณคุณจันทวรเพื่อนไอทีที่เป็นแรงบันดาลใจที่ผมก็ได้ความรู้นี้มาเพิ่มด้วยนะครับแล้วกันครับผม โอเค ตอนนี้ผม เข้ามาใน Messenger แล้วละกัน ผมจะไปคุยกับคุณสิทธิโชควรธินันท์ จากเฟซอีกเฟซหนึ่งของผมใน Messenger สมมุติว่าเขาอ่านได้แต่ภาษาอังกฤษ แต่ผมดันส่งข้อความนี้ไปอ่ะ
13:40 ตอนนี้เมืองไทยเป็นเวลาบ่าย อากาศร้อนอบอ้าว ที่ญี่ปุ่น อากาศเป็นอย่างไรบ้าง คิดถึงนะ
พอดีคุณสิทธิโชคไปเที่ยวญี่ปุ่น แต่ว่าถ้าผมส่งภาษาไทยไปอย่างเงี้ยเขาอ่านไม่ได้ เขาอ่านได้แต่ภาษาอังกฤษจริงๆก็ส่งไปเป็นญี่ปุ่นก็ได้เนาะอย่างเงี้ย สมมุติว่าผมจะใช้คำนี้แต่ส่งไปเขาไม่ตอบผมเลย เพราะผมส่งภาษาไทยไป ดังนั้นเดี๋ยวผมจะมาที่ช่องแก้ไขช่องสำหรับพิมพ์คุยกับเขานะครับ คุณจะอยู่ใน LINE คุณจะอยู่ใน Messenger คุณจะอยู่ใน WhatsApp หรือยังไงก็ได้นะครับผม
หน้าแรกปุ่ม ไม่ข้อความ ช่องแก้ไขหน้าต่าง Messenger
ข้อความ ช่องแก้ไขด้านล่างนะครับ1นิ้วแตะ2ครั้งให้แป้นพิมพ์ของ Google ขึ้นมา
กำลังแสดงแป้นพิมพ์ไทยไทย
แป้นพิมพ์ไทยนะก็เป็น
กอไก่โตทอดงอไม้ฝอฝา
เนี่ย สื่อนี้ทำเพื่อนคนตาบอดนะครับก็จะมีเสียงอย่างนี้นะครับเพราะเพื่อนๆคนตาบอดก็จะเข้าถึงและใช้งานได้
ลบ
พอเข้ามาแล้วนะครับ ด้านบนของชอช้างขอไข่จอจานเนี่ยครับ
ฟอฝาคอขวด
เนี่ย
ลอลิงคอไข่
ขอไข่
ชอบอใบไม้ชอช้าง
ชอช้างเหนือขอไข่ชอช้างก็จะเป็น
คอไข่ การตั้งค่าทีม
เนี่ย
การตั้งค่าทีม
การตั้งค่าธีมเหรอ
ชอช้างใช้การพิมพ์ด้วยเสียง
ใช้การพิมพ์ด้วยเสียง
การตั้งค่าทีม
แล้ว
ทับไม้ยมกทับ
เหนื
ขีดเส้นใต้
อทับเนี่ย
ทับ
เหนือไม้ยมกไม้มาลายเหนือขึ้นไปอีกก็จะ
ไม้มาลาย ทับ เปิดเมนูฟีเจอร์
มีคำว่าเปิดเมนูฟีเจอร์นะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ
ไม้มาลาย ลบ
คือด้านบนเนี่ยจะมีเครื่องมือของแป้นพิมพ์ Google มา ซึ่งตัวเปิดเมนูฟีเจอร์จะแสดงฟีเจอร์ทั้งหมดออกมานะครับให้เราลูบนิ้วเนี่ยไปทางด้านซ้ายมือบนสุดของแป้นพิมพ์เนาะก็จะมีพวก
ไม้มาลาย
ไม้มาลายขึ้นไป
ทับ
ทับขึ้นไปอีก
เปิดเมนูฟีเจอร์
เปิดเมนูฟีเจอร์ปุ๊บยกขึ้น
มีฟีเจอร์อื่นๆเปิดอยู่
หรือถ้าใครใช้1นิ้วแตะ2ครั้งก็1นิ้วแตะ2ครั้งนะครับแต่ของผมใช้แตะยกนะครับเมื่อมีเมนูอื่นๆเปิดอยู่ให้เราปัดขวาไปเรื่อยๆหาคำว่าการแปลครับผม
แป้นพิมพ์สติ๊กเกอร์แป้นพิมพ์จิฟ
เนี่ยก็จะมีแป้นพิมพ์สติ๊กเกอร์แป้นพิมพ์ GIF
คลิปอรการันดอ
clipboard นะครับ clipboard
การตั้งค่า
การตั้งค่า
การตั้งค่าทีม
ธีม
ใช้การพิมพ์ด้วยเสียง
เนี่ยใช้การพิมพ์ด้วยเสียง
โหมดมือเดียว
หมดมือเดียวปัดขวาไปเรื่อยๆครับ
การแก้ไขข้อความ
การแก้ไขข้อความ
แชร์โค้ด
แชร์บอร์ดเหรอแชร์ Gboard เหรอ
แปลภาษา
เนี่ยครับเรามาหาเมนูที่ชื่อว่าแปลภาษาครับแล้วเจอแล้วนะครับเนี่ย
แปลภาษา
แปลภาษาแล้ว1นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไปเลยครับแต่คนที่กดเข้าไปครั้งแรกเขาจะบอกว่าเขาจะขออนุญาตใช้ Google แปลภาษาเนี่ยคุณก็ปัดไปที่ตกลงหรือยืนยันนะครับแต่ของผมเนี่ยกดตกลงหรือยืนยันไปแล้วนะครับผมก็มันจะไม่ขึ้นอีกผมอยู่ที่แปลภาษา
แปลภาษา
1นิ้วแตะ2ครั้งครับปุ๊บ
มีฟีเจอร์อื่นๆปิดอยู่กำลังแสดงแป้นพิมพ์ไทยไทยปิดฟีเจอร์แปลภาษา
แล้วเขาก็จะเข้ามาตรงเนี้ย ปิดฟีเจอร์แปลภาษานะครับแล้วแป้นพิมพ์ก็จะขึ้นมาเรามาสำรวจด้านบนนิดนึงก่อนครับปัดขวามา
ภาษาต้นฉบับปัจจุบันของการแปลคือไทย
ภาษาต้นฉบับก็คือถ้าเราเป็นคนไทยเพื่อจะคุยกับคนต่างประเทศภาษาตรงนี้ต้องเป็นไทยนะครับถ้าไม่ใช่ไทยเดี๋ยวก็เข้าไปกดเปลี่ยนได้ปัดขวามาครับ
สลับภาษาต้นฉบับและภาษาเป้าหมายของการแปล
อันนี้หมายความว่าเราจะสลับภาษาระหว่างตัวแรกที่เราเลือกคือต้นทางกับปลายทางได้ปุ่มนี้นะครับ ปัดขวามาครับ
ภาษาเป้าหมายปัจจุบันของการแปลคืออังกฤษ
ภาษาเป้าหมายก็คืออังกฤษเนี่ย ผมเลือกไว้แล้วแต่เพื่อนๆครับโดยส่วนใหญ่ถ้าใครเคยใช้ Google แปลภาษาอยู่แล้วก็จะขึ้นโดยอัตโนมัติไม่ต้องไปเลือกแต่ถ้าของใครภาษาต้นทางไม่ได้เป็นไทยภาษาปลายทางเนี่ยครับไม่ได้เป็นอังกฤษก็กดเข้าไปแล้วเลือกให้ถูกต้องนะครับผม หลังจากนั้นครับปัดขวามา
กำลังแก้ไขพิมพ์ที่นี่เพื่อแปลภาษาช่องแก้ไข
เนี่ยครับ กำลังแก้ไขเนี่ยครับแสดงว่าเขาเตรียมพร้อมแล้วนะครับ แป้นพิมพ์อยู่ข้างล่างแล้วเนี่ย
สอสระเอกสระเอโตเอก
พิมพ์เลยครับ
วแหวน
ถ้าใครพิมพ์ด้วยมือ
เอกโต
พิมพ์เลยหรือ
เอกยบลอลิงชอช้างใช้การพิมพ์ด้วยเสียง ขอบลบ
ถ้าใครใช้การพิมพ์ด้วยเสียงก็พิมพ์ด้วยเสียงได้เลยนะครับ ก็ได้2ขั้นตอนนะคุณจะพิมพ์ได้พิมพ์เองหรือพิมพ์ด้วยเสียงแต่ของผมเนี่ย ผมคัดลอกมาไว้แล้ว ทำสื่อก็เลยต้องคัดลอกมาไว้ก่อนผมก็ขออนุญาตวางนะครับ3นิ้วแต่3ครั้งใช่ไหม ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
แก้ไขไม่ได้
อ้าวทำไมแก้ไขไม่อ้าวอ๋อผมต้องไปอยู่ที่ช่องแก้ไขก่อนเดี๋ยวขออนุญาต
ภาษาเป้าหมายปัจจุบันของการแปลเป็นภาษาอังกฤษ1จาก1ไทย2จาก1กรีก
เดี๋ยวขออนุญาตมันหลุด
4กำลังแสดงโค้ด Messenger
มัน เดี๋ยวนะครับ
กำลังแก้ไขพิมพ์ที่นี่เพื่อแปลภาษาช่องแก้ไข
พิมพ์ที่นี่เพื่อแปลภาษานะครับปึ๊บปึ๊บ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
วอยู่ แสดง
ตอนนี้ผมวางข้อความไปแล้วนะครับพอวางข้อความไปแล้วให้กดปุ่มย้อนกลับหรือกลับ
สลับวิธีการป้อนข้อภาพรวมปุ่มหน้าแรกปุ่มกลับปุ่ม
ปุ่มกลับด้านล่างนิดนึงก็ได้เพื่อ ปิดในส่วนของ Google แปลภาษาตัวนี้ออกมานิดนึงปึ๊บ
ซ่อนแป้นพิมพ์แล้วแสดงรายการที่ 35ถึง 41จาก 41ซ่อนแป้นพิมพ์ไทยไทยไว้
แล้วมาโฟกัส ที่ ช่องแก้ไขด้านล่างกันครับ
หน้าแรกปุ่ม It is now afternoon in Thailand. The weather is hot when stuffy in Japan. How is the weather? I miss you. จุลภาคช่องแก้ไขข้อความหน้าต่าง Messenger
ข้อความมันไปแปลงเป็นภาษาอังกฤษให้เลยอัตโนมัตินะครับเนี่ย อีกฟังอีกครั้งนะครับตรงช่องแก้ไขนี่
ค้นหา It is now afternoon in Thailand. The weather is hot when stuffy in Japan. How is the weather? I miss you. จุลภาคช่องแก้ไขข้อความ
เดี๋ยวผมขออนุญาต ปัดขวาไปที่ปุ่มส่ง
ค้นหาสัตว์ส่งปุ่ม
1นิ้วแตะ2ครั้งส่งปึ๊บ
เปิดการดำเนินการเพิ่มเติมปุ่มคุณส่ง
เดี๋ยว
It is now afternoon in Thailand. The weather is hot when stuffy in Japan. How is the weather? I miss you.
แล้วอันเนี้ย ผมมีการส่งข้อความภาษาไทยไปแล้วรอบนึงด้วยเดี๋ยวผมจะปัดให้ฟังนะครับที่เขาแปลมาให้
ไม่มีป้ายกำ It is now after 14 นาทีตอนนี้เมืองไทยเป็นเวลาบ่าย อากาศร้อนอบอ้าว ที่ญี่ปุ่น อากาศเป็นอย่างไรบ้าง คิดถึงนะ
อันนี้คือภาษาไทยที่ผมลองพิมพ์ไปนะครับก็อันนี้ทำให้เห็นว่าภาษาไทยเป็นแบบนี้แล้วเวลาที่เราอยู่ที่ช่องแก้ไขแล้วเราใส่ข้อความภาษาไทยนี้ไปเขาแปลเป็นภาษาอังกฤษและเราก็สามารถกดส่งได้อัตโนมัติไปเลยนะครับดังนั้นถ้าคุณมีเพื่อนเป็นคนญี่ปุ่นคนอังกฤษหรืออะไรอย่างเมื่อกี้ที่ผมกดผิดเข้าไปมันก็จะให้เราเลือกภาษาปลายทางว่าเราจะให้แปลเป็นอะไรอ่ะเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนเป็นภาษาปลายทางเป็นภาษาอื่นไหมอ่ะ
ข้อความช่องแก้ไขหน้าต่าง Messenger
ข้อความช่องแก้ไขนะครับ1นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไปใหม่
กำลังแสดงแป้นพิมพ์ไทยไทยกำลังแสดงโค้ด
แล้ว ให้ลูบนิ้วไปทางซ้ายมือสุดของคีย์บอร์ดนะครับ
มายมก
เนี่ยมายามก
ทับ
เลื่อนขึ้นนิดเลื่อนขึ้นอีก
เปิดเมนูฟีเจอร์
เปิดเมนูฟีเจอร์แล้วยกนิ้วขึ้นหรือ 1 นิ้วแตะ2 ครั้งนะครับ
มีฟีเจอร์อื่นๆเปิดอยู่
มันจะเปิดเมนูอื่นๆขึ้นมาให้เราปัดขวาไปเรื่อยๆหาแปลภาษาเดี๋ยวผมปัดเร็วนะครับ
แป้นคลิกการ ใช้โหมดมือการแก้แชร์แปลภาษาโหมดลอยแปลภาษา
แปลภาษาพอเจอแปลภาษาแล้ว1นิ้วแตะ2ครั้งได้เลยครับ
กำลังแสดงบอร์ดแปลภาษาปิดฟีเจอร์แปลภาษา
แล้วเราปัดขวามาครับไปดูภาษา
ภาษาต้นฉบับปัจจุบันของการแปลคือไทย
ต้นทางเนี่ยยังไงเราก็จะพิมพ์แต่ไทยนะครับเราคงไม่พิมพ์อื่นหรอกเราก็ปัดขวามาต่อ
สลับภาษาต้นฉบับและภาษาเป้าหมายของการแปล
เราปัดไปที่ภาษา
ภาษาเป้าหมายปัจจุบันของการแปลคืออังกฤษ
เป้าหมายดีกว่าเรามีเพื่อนเกิดสิทธิโชคตอนนี้ไปอยู่ญี่ปุ่นเขาก็จะมีอายิโนโมโตะฮอนด้าโตโยต้ามิซูบิชิ ไม่ใช่ละโตชิบะพอ เราก็เปลี่ยนดีกว่า1นิ้วแตะ2ครั้งไปเปลี่ยน
แปลเป็นภาษาโค้ด
แปลเป็นภาษาอะไรครับเราก็ปัดขวามา
อังกฤษ1จาก105อยู่ในรายการ 105รายการ
โอ้ มีให้เลือก 105ภาษาเลยเหรอปัดขวาครับ
ไทย2จาก 105กรีก4จาก100 แคนาดา5จาก1กาลิเซีย6เกลิก6
ขวาอีก กรีก
7จาก1เกาหลี8จาก105แสดงรายการที่2 ถึง8 จาก105
เอาเป็นว่า ขี้เกียจปัดไปถึงญี่ปุ่นครับเอาแค่เกาหลีดีกว่าไหม ถ้าปัดไปเจอญี่ปุ่นอาจจะเสียเวลาฟังผมโม้เนี่ยเสียเวลากว่า <laughs> นะครับ1นิ้วแตะ2ครั้งที่เกาหลีเลยกันเอาเป็นว่าสีโชคไปอยู่เกาหลีแล้วกัน1นิ้วแตะ2ครั้งเลือกเป็นเกาหลี
กำลังแสดงโค้ด Messenger
แล้วเราก็ พิมพ์เลยครับเนี่ยข้างล่างพิมพ์
โอ ซับซอฟงองู
พิมพ์ให้เสร็จหรือใช้
บอลอลิงชอช้างใช้การพิมพ์ด้วยเสียง
พิมพ์ด้วยเสียงที่อยู่เหนือชอช้างได้เลย
การภาษาเป้าหมายปัจจุบันของการแปลเป็นภาษาเกาหลี1อังกฤษ2จาก105 เกาหลี1จาก 105 อังกฤษ2จากไทยกรีก5จาก
เดี๋ยวขออนุญาตที่จะ เดี๋ยวนะครับ เกาหลีเนาะ เดี๋ยวนะครับ
ไทย3จาก105อังกฤษ2เกาหลี
เลือกเป็นเกาหลีแล้วนี่
กำลังแสดงสลับภาษาต้นฉบับกำลังแก้ไขภาษาคลิกอรภาษาเป้าหมายปัจจุบันของการแปลคือเกาหลีแปลเป็นภาษาเกาหลีแปลเป็นภาษาเกาหลี
อ้าว เดี๋ยวนะครับขออนุญาต มัวแต่ไปกดอะไร
กำลังแสดงกำลังแก้ไขพิมพ์ที่นี่เพื่อแปลภาษาช่องแก้ไข
กำลังแก้ไข วางก่อนนะครับผมขออนุญาตวางเพราะขี้เกียจพิมพ์นะครับตึกตึกตึก
วางตอนนี้เมืองไทยเป็นเวลาบ่ายอากาศร้อนอบอ้าวที่ญี่ปุ่นอากาศเป็นอย่างไรบ้างคิดถึงนะแล้วแสดงรายการที่41 ถึง 43จาก43
เสร็จแล้ว กดปุ่มกลับหรือ1นิ้วลงเลี้ยวซ้าย
ซ่อนแป้นพิมพ์แล้วแสดงรายการที่35ถึง 43จาก 43
ซ่อนเป็นพิมพ์ไป แล้วมาโฟกัสที่ช่องแก้ไขด้านล่างเหนือปุ่มโฮม
หน้าแรกปุ่มคำถามจุดจุลภาคช่องแก้ไขข้อความหน้าต่างเมสบันทึกข้อความเสียคำถามจุดบันทึกเลือกรูปภาพบันทึกคำถามจุดจุลภาคช่องแก้ไขข้อความ
เดี๋ยวนะครับ เขาเป็นคำถาม คือปัญหาคือText to Speech เราอ่านภาษาเกาหลีไม่ออกครับเพื่อนๆผมก็อนุญาต
ค้นหาส่งปุ่ม
ส่งไปตุ้ม คุณ
เปิดการดำเนินการเพิ่มเติม ปุ่ม
คือตกลงอ่ะเขาส่งภาษาเกาหลีไปไหมแต่ว่า Text to Speech เราไม่อ่านภาษาเกาหลีอ่ะเพื่อนๆ
It is now afternoon in คำถาม จุด
เนี่ยเขาไม่อ่านภาษาเกาหลีอ่ะทำไงดีครับเพื่อนๆเนาะเพราะเราไม่มี Text to Speech ภาษาเกาหลีมันเป็นเกาหลีมาถ้ามันไม่เป็นผมขออภัยนะอ่ะเดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนกลับมาเป็นอังกฤษเหมือนเดิมก็เอาเป็นว่าใครมีเพื่อนเป็น คนต่างชาติ หรือต้องติดต่อกับทำงานติดต่อกับคนต่างชาตินะ แล้วใช้ Gboard ของ Google อยู่นะครับคุณจะเป็น Android 12 Android 13 Android 14หรือ Android ผมไม่แน่ใจ Android 11 Android 10 ทำได้ไหมแต่ก็ควรจะทำได้ใช้ Google Keyboard หรือแป้นพิมพ์ของ Google เนี่ย ทดสอบวันนี้วันที่ 20 เท่าไหร่ละ 23 มีนาคม 2567มันสามารถที่จะเอาพิมพ์เป็นภาษาไทย แล้วก็แปลเป็นภาษาอังกฤษส่งได้เลยในตอนที่เรากำลังแชทคุยกับเพื่อนพิมพ์คุยกับเพื่อนในแอป Messenger เนี่ยครับจะลองใน LINE ก็ได้นะผมว่าได้กับในที่ต่างๆก็น่าจะทำได้เพราะว่ามันเป็นฟีเจอร์ที่ Google Keyboard หรือ Gboard มอบให้มาก็ขอบคุณอีกครั้งกับแรงบันดาลใจนะครับกับทาง เพื่อนไอทีนะครับคุณจันทวรที่ทำสื่อเรื่องของ Samsung AI มันเป็นความฝันเหมือนกันอ่ะคือตอนนี้ได้ยินเหมือนกันเพื่อนๆหลายคน ซื้อ Samsung Galaxy A55 A35 S24 S24 Ultra เห็นมีตอนนี้มี Nothing Phone 2A ออกมาอีกด้วยอ่ะแต่ว่า เครื่องนี้มันก็ยังใช้ได้ดีแล้วก็ฟีเจอร์ต่างๆมันก็ยังใช้ได้ใกล้เคียงกันถึงแม้เราจะใช้ไม่ได้ไม่หมดทุกฟีเจอร์แต่ว่าแบบนี้เราก็ทำได้ก็เลยนำมาฝากกันให้กับเพื่อนๆว่า เราอาจจะยังไม่สามารถเปลี่ยนมือถือได้แต่ลูกเล่นแบบนั้นเราก็อยากใช้ได้เหมือนกัน ผมก็ ถ้าใช้ได้หมอคอมรู้ คุณรู้ เพราะผมเองเจออะไรมาก็จะเอานำมาบอกให้กับเพื่อนๆทราบเหมือนกันครับบริการหมอคอม1414 Plus จัดให้นะครับอย่าลืมนะครับเรามีบริการสายด่วนนะครับหมายเลขที่ชื่อว่า1414นะครับกดหมายเลข1414นะหยิบมือถือของท่านขึ้นมานะครับ1414เมนูหลักกด9ติดปุ๊บกด9เขาจะบอกติดต่อหมอคอมกด1กด1ได้เลยครับ ให้บริการวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 10 โมงเช้าถึงเที่ยงนะครับในการตอบคำถามเรื่อง IT สำหรับเพื่อนๆคนตาบอด ก็มาสนทนาแลกเปลี่ยนได้หรือใครมีสื่อความรู้ดีๆอย่างช่องเพื่อน IT ดีเจต่ายผู้ชายสาย IT ลี Channel CK Family พี่ชัยรีวิว Channel แมวเหมียวแสนสวยโอ้โหครบไหมเนี่ยยังไม่ครบนะเรื่องน่ารู้กับครูเนแล้วมีสื่อการในการสอนที่เพื่อนๆส่งกันมาโดยตรงอีกหลากหลายท่านนะครับตอนนี้มีพูดจาภาษากาบกรกับน้องลูกหมูลินสทาด้วยรวมถึงยังมีเรื่องความรู้เรื่องดนตรีไทยจากหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นน้องตั้มพันนรินทร์แล้วก็ ยังมีครูเพชรน้อย แล้วก็อื่นๆอีกมากมาย อาจจะกล่าวได้ครบไม่ครบยังไงขออภัยด้วยนะครับ วันนี้ ใครมีสื่อดีๆ ยังมีของ IC Review เป็นช่องล่าสุดที่เพิ่งมาฝากกัน แล้วก็ OB OABI ด้วยนะ ถ้ากล่าวไม่ครบยังไงขออภัยด้วยนะ ก็ยังไงก็ตามใครมีสื่อความรู้ดีๆ ผมเองก็จะขอเป็นสะพานในการนำสื่อเหล่านั้นมาให้เพื่อนๆติดตามผ่าน 1414 แล้วก็ Tab to Read นะครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้วกับความรู้ที่นำมาฝากกัน Gboard แปลภาษา ได้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม